ชีวิตโคตรปังหกราศี เงินเข้าหลายทาง โชคลาภโดดเด่น เตรียมถูกรางวัล รับเงินแสนเงินล้าน อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ถือว่าเป็นเจ้าภาพ เพราะดวงดาวศุกร์จะย้ายทับราศีคุณ ส่งผลทำให้คุณมีความมั่นคงและเข้มแข็ง บอกเลยว่าครั้งนี้คุณจะสบายมากขึ้น ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ความสำเร็จปรากฏอยู่ตรงหน้า มีโอกาสมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกด้วย ช่วงนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร ดวงรวยจะมาเยือนถึงหน้าบ้าน อันดับสอง ชาวราศีมังกร ดวงชะตาครั้งนี้มีเกณฑ์รวยและมีโอกาสมีชื่อเสียงเงินทองมากยิ่งขึ้น คุณจะสมหวังในเรื่องของเงินทอง จะมีโอกาสได้สมใจปรารถนา หรือถ้าอยากจะดีลงาน หรือทำธุรกรรมทางด้านการเงิน จะผ่านฉลุย ไม่มีติดขัด และถ้าใครที่ทำงานที่ต้องการยอดขาย เช่นเป็นเซลล์ เป็นฝ่ายการขาย หรือทำธุรกิจการค้าการขาย บอกเลยว่าดีมาก เพราะออเดอร์จะเข้ามารัวๆ ลูกค้าเยอะ นับเงินกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว อันดับสาม ชาวราศีมีน เป็นอีกราศีที่ดวงดีทางด้านการเงิน ดวงของคุณมีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ดีทั่วหน้า ดวงของคุณมีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียรเป็นหลัก คือต้องเหนื่อย ต้องออกแรงก่อน ถึงจะได้มาซึ่งรับผลและรายได้ บอกเลยว่าโชคลาภลอยก็โดดเด่น การเสี่ยงโชคอาจจะมีเงินเข้ามาเล็กๆน้อยๆพอให้ชื่นใจ นอกเหนือจากนี้ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยไปเอง อันดับสี่ ชาวราศีเมถุน ดวงดีสองเด้ง ทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน ในด้านของการงาน เป็นราศีที่มีแนวโน้ม จะมีเรื่องดีๆ หรือมีข่าวดีทางด้านการงานเข้ามา งานจะสำเร็จ มีโอกาสได้ขยับขยาย ด้านการงานจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น อันดับห้า ชาวราศีตุล ราศีตุลมีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน จะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแบบไม่เหมือนเดิม เช่น คุณอาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่ หน้าที่ใหม่ๆ ที่เกิดความท้าทายความสามารถ หรือการดีลงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามา ทำให้มีรูปแบบการทำงานใหม่ๆ ช่วงนี้ทุกอย่างจะลงตัว ความสำเร็จจะตามมา สุดท้ายนี้ ชาวราศีเมษ ดวงมีเกณฑ์ดีขึ้น ชีวิตที่เคยติดขัด จะได้รับการคลี่คลาย ความสำเร็จจะเริ่มมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน การเรียน สิ่งที่รอคอย จะสมหวังดังปรารถนา รับรองเลยว่า ใครที่ดวงยังติดขัด ดวงชะตาจะได้รับการคลี่คลาย เตรียมตัวรับความเฮง ชีวิตจะแฮปปี้มากยิ่งขึ้น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ